วันนี้ ผมไม่ได้ออกเดินทางด้วยรถเก๋งหรือรถกระบะหรอกครับ ผมออกเดินทางด้วยเพื่อนเก่า อย่างเจ้า Royal Enfield Classic 350 sidecar คันนี้ เสียงเครื่องมันไม่ดัง ไม่รีบ มันเหมือนผู้ชายวัย50 กว่า ที่รู้แล้วว่าอะไรควรเร่ง อะไรควรปล่อยให้โลกหมุนไปก่อน ผมชอบขี่เจ้านี่ เพราะมันพาผมไปช้าๆ พอให้ลมบ่ายไหลผ่านหน้าได้เต็มปอด พอให้ความคิดถึงบางอย่าง ปลิวออกจากไหล่ และพอให้ความสุขเล็กๆ เข้ามาแทนที่แบบไม่ต้องเรียก การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ sidecar มันมีเสน่ห์นะครับ